ว้าว ในที่สุดวันนี้ข่าวใหม่ก็มาถึงแล้วนะฮะ ROV เนี่ยกำลังจะทำตัวละครใหม่แล้ว collab กับทีม Blackpink นั่นเองนะฮะ ซึ่งใครที่เป็นสาวก Blackpink ได้บ้างเนี่ย จะต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะฮะ ก่อนที่จะไปชมเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคอมเมนต์ให้พี่ปักด้วยนะครับ ถ้าใครคอมเมนต์ดีๆ เดี๋ยวเราเอามาออกคลิปกันอีกนะ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
skin ใหม่ที่สะดุดตานะเหรอจะสู้สายตาของลิซ่าที่บาดใจ <laughs> พี่บอกเลยฮะว่า skin ใหม่เนี่ยกำลังจะมาแล้ว มาดูที่ข้อความข้อความแรกเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ย Garena RoV หรือว่า RoV ที่เป็นเซิร์ฟหลักนะฮะที่มีชื่อว่า Arena of Valor นั่นเองนะฮะ มีการแจ้งไว้ว่าเมื่อ เก้า เดือนที่แล้วเนี่ยมีการผจญภัยของสี่สาวที่ได้ผ่านการคัดเลือกเข้ามาสู่ความฝันอันเวิงว้าง และเข้าไปในรอบการแข่งขันล่าสุดเลยนะฮะ ซึ่งเขาได้คอมเมนต์ไว้ไว้แบบแบบอย่างชัดเจนเลยเว้ยทุกคนว่า ถ้าใครอยากให้เราเนี่ย collab กับใครเนี่ยกรุณาคอมเมนต์มาด่วนนะฮะ ทาง RoV ของเราเนี่ยจะไปทำการ collab ด่วนจีไปรษณีย์จ๋าๆเลยฮะ <laughs> ทุกคนคงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมฮะว่ากิจกรรมที่พี่บอกเนี่ยมันคือกิจกรรมไหนกันแน่ฮะ ว่าทำไมเนี่ยถึงเลือกสี่ฮีโร่สี่ skin ที่มา collab กับตัว Blackpink ซึ่งพี่ต้องขอบอกนะฮะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยไม่ได้ถาวรมั่นคงนะฮะ พี่ปักไม่ได้การันตีนะฮะว่าจะต้อง collab กับ Blackpink อย่างแน่นอน แต่มันมีความเป็นไปได้สูงนะฮะเพราะว่าในเพจเวียดนามเนี่ยมีการคอมเมนต์ไว้เยอะมากว่าอยากให้ collab กับสาวสาว Blackpink นะฮะ อย่างรูปรูปแรกนะฮะจะเป็น RoV แฟนคลับตัวยงนะฮะนี่คือ skin น่าจะไม่ผิดเนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็นหูคู่เนี่ยน่าจะเป็นของตัวตัวอะไรวะทุกคน <laughs> คอมเมนต์คอมเมนต์มาหน่อยว่าจะคอมเมนต์ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยถ้าเราทายถูกนะฮะหรือว่าส่งกิจกรรมอะไรส่งรูปไปเนี่ยที่เราว่าเนี่ยเราจะได้รับ skin ฟรี ultimate นั่นเองนะฮะกิจกรรมนี้ผ่านมานานแล้วนะทุกคนนี่น้องเยน่าสวยหรือเปล่าฮะแต่ก็มีคนส่งเข้าประกวดสำหรับ skin ของเยน่าด้วยนะฮะก็คือ RoV แฟนคลับเหมือนเดิมนี่แหละน้องเยน่านี่มาในรูปแบบนี้นะฮะเป็นอะไรที่สวยๆมากเลย แต่ทางรูปด้านขวาเนี่ยน่าจะเป็นน้องที่หลับไหลตลอดกาลอย่างน้องซินเนเทรียของเรานะฮะรูปถัดไปเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นคริซี่ส่วนด้านขวาเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าหญิงแห่งน้ำแข็งของเตี่ยวเซียนของเรานั่นเองนะฮะสวยนะพี่ว่าน้องสวยมากเลยสำหรับการส่งเข้าประกวด และในรูปถัดไปเนี่ยก็จะเป็นน้องซินเนเทรียร้องเพลงแล้วก็รูปด้านขวาเนี่ยเป็นการตกแต่งแบบว่าสัญลักษณ์สีต่างๆ นั่นเองนะฮะสวยนะ รูปถัดไปก็จะเป็นน้องลิเลียน่านั่นเองนะฮะใช่ไหมเพราะว่ามีหูเหมือนหูหมาจิ้งจอกด้วยเว้ยแล้วก็ ชอบว่ารูปนี้การส่งเข้าประกวดเน้นหาอย่างแน่นอนเลย มีการใส่แว่นตาดำแล้วก็ดีดกีตาร์ว่ะทุกคนเฮ้ยน้องซินิเทรียของเราผมแดงนาเหรอพร้อมกับใส่อะไรวะทุกคนที่ตุ้มหูปะหรือว่าไม่ใช่วะไปปักตัวอะไรผิดอ๋อ ไม่ใช่น้องตัวซินิเทรียเนี่ยอยู่ทางขวาส่วนด้านซ้ายเนี่ยน่าจะเตียวเซียนครับ <laughs> ดูผิดนี่เองนะเฮียเอารูปถัดไปก็สวยมากนะฮะลีเลียน่านี่มาพร้อมกับจิ้งจอกแค่สี่หางปกติเนี่ยน้องน่าจะมีเก้าหางนะเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นเพื่อนกับมาดาระฮะ <laughs> โอ้ รูปด้านขวานี่พี่มันทำให้นึกถึงไอ้หนังเรื่องนั้นอ่ะเรื่องสลามอ่ะทุกคนที่เกิดมาทั้งทีทำไมต้องเกิดมาจิ้งจอก <laughs> ใช่ เกิดมาทำไมเกิดมาทั้งทีทำไมต้องเป็นสลามใช่ไหม เจ้าหญิงแห่งน้ำแข็งจริง ๆ ด้วยทางรูปด้านซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าหญิงแห่งน้ำแข็งที่มีชื่อว่าอะไรวะในการ์ตูนนะทุกคน พี่จำชื่อไม่ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยว ชื่ออะไรวะนึกไม่ออกจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวให้พี่ปาล์มเด้งภาพให้ดูกันแล้วกันเนี่ยเป็นตัวเจ้าหญิงคนเนี้ยชื่ออะไรคอมเมนต์มาหน่อยดิถ้าใครได้ดูอ่ะอ่านี่คือ ranking ผลโหวตของเด็กฝึกงานทั้งสี่คนนะฮะที่ผ่านมาแต่ผลโหวตนี้ยังไม่สิ้นสุดนะฮะอันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นของน้องซินิเทรียอันดับสองเนี่ยเตี่ยวเซียนของเรา อันดับสามเนี่ยเป็นลอเรียวนะฮะสุดท้ายที่อยู่ที่คาเฟนี่แต่สี่อันดับสุดท้ายที่ตกรอบเนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าไม่ได้ตกรอบตามความเป็นจริงนะฮะเพราะถ้าเราดูในรูปถัดไปเนี่ย RoV Idol เนี่ยเด็กฝึกได้ทำการเดบิวต์ทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวละครเรียบร้อยแล้วนะฮะอาที่ตัวละครฮีโร่ตัวแรกนะฮะด้านซ้ายมือก็คือน้องลีเลียนาพี่คิดว่าน้องลีลาลิเลียนาเนี่ยน่าจะเหมาะกับ skin นี้นะครับ นี่คือ skin ที่ต้องบอกว่าลีเลียนาเนี่ยแสดงให้เห็นถึงเอฟเฟกต์การเปิดตัวของดาราสาวแสนสวยหรือว่านักร้องสุดเท่นะฮะฮีโร่ตัวถัดไปเนี่ยจะเป็นใครไม่ได้ เป็นแม่สาวผมสีชมพูของเรานั่นเองก็คือ น้องเตี่ยวเซียนนั่นเองนะฮะตามภาพด้านหลังเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าว่าเตี่ยวเซียนผมสีฟ้าอยู่เลย ไปย้อมตอนไหนแล้ววะก่อนที่จะมาเข้า skin ใหม่เนี่ย <laughs> สำหรับฮีโร่ตัวที่สามของเราก็คือน้องซินนิเทรียที่มีไมค์อยู่ตรงปากพอดีนะฮะน้องเนี่ยมีชีพจรในการเต้นระบำอย่างสวยงาม แต่ติดนิดเดียวนะพี่ว่าน้องหลับบ่อยนะฮะน้องขี้เซานะฮะ <laughs> และฮีโร่ตัวสุดท้ายที่เหมาะสมสำหรับการ collab นี้ก็คือน้องเยน่านั่นเองนะฮะเยน่าเนี่ยเหมือนจะมีผมเป็นสีออกดำๆนะฮะแต่พี่ต้องขอบอกเลยว่าตาม skin พื้นหลังเนี่ย skin นี้เนี่ยเหมาะสมสำหรับการ collab ที่สุดและเป็น skin ที่สวยมากๆเลย ต่อไปนะฮะจะเป็นคลิปการเปิดตัวของ skin ใหม่ของทั้ง สี่ ตัวละครที่พี่ได้กล่าวมาเบื้องต้นทั้งหมดเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะ นี่คือน้องเยน่าลิเลียน่านี่เอง แล้วก็ซินนิเทรีย แล้วก็ตามด้วยเตี่ยวเซียนของเรานะฮะ ซึ่งสี่สาวสี่ตัวนี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าสวยงามมากๆเลย เป็นอะไรที่นี่ขึ้นว่า wave ของ RAOV Idol นะสี่คนโห สวยไหมล่ะทุกคนคิดว่าสวยไหมล่ะสำหรับพี่เนี่ยเป็น skin ที่สวยมากๆเลย
พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม RoV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี เครดิตดีไม่มีโกงเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช่วงรอรับประกันได้เลยเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม RoV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียงราคา ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด rank สูงตัวเยอะ skin แน่นเลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดๆแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
และแล้วตามภาพนะฮะสี่ skin เมื่อตะกี้เนี่ยทุกคนพี่ถามจริงๆนะฮะว่าเหมาะสมกับรูปของสาวสาวแบล็คพิงค์เนี่ยตรงไหนกันเอ่ยมาเห็นปะมีแบล็คพิงค์พี่ขออนุญาตนำพี่ๆเราสาวสาวแบล็คพิงค์มาโชว์นะครับซึ่งใครชอบใครใครเป็นด้อมของใครเนี่ยกรุณาคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะถ้าเรียกผิดเรียกถูกยังไงพี่ปักขออภัยไว้ด้วยนะฮะแต่พี่เนี่ยยกทั้งใจให้คุณลิซ่าเลยผมสีชมพูเนี่ยหวานแหววแต่หัวใจของพี่เนี่ยรักหนูนะจ๊ะ <laughs> พี่ชอบลิซ่ามานานแล้วเฮ้ยพี่มีคำคมมาพูดด้วยไว้แต่เกิดไอ้เตรียมตัวฟังนะเดี๋ยวซูมไปทีละภาพเลยเริ่มที่น้องลิซ่าเอ้ยไม่ใช่นี่เริ่มที่คุณลิซ่าของเราก่อนเลยนะฮะทุกคนก็คือความฝันนั่นเหรอไม่ต้องโชว์หรอกแต่จะบอกให้เห็นว่ามีความสามารถอะไรบ้าง <laughs> สำหรับคนที่สองก็จะเป็นรุ่นพี่จีซูของเรานั่นเองนะฮะความสุขนะเหรอไม่ได้อยู่ในสิ่งต่างๆแต่อยู่ในตัวเราเองเท่านั้นแหละและพี่เจนนี่ของเราล่ะให้รักตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองมีนั่นแหละดีที่สุดแล้วแล้วเป็นคุณโรเซ่ล่ะคนสุดท้ายสาวผมม่วงของเราคำคมที่บาดใจนะฮะพร้อมกับสายตาที่บาดคมนะก็คือทุกความฝันที่ยิ่งใหญ่ล้วนมาจากจุดเริ่มต้นของนักฝันทั้งนั้นนะฮะเมื่อตะกี้ทั้งหมดเนี่ยที่ได้ทำการนำเสนอเนี่ยมาจากเจ้าของของผู้สร้างใน TikTok คนนี้นะฮะเหมือนว่าเขาเนี่ยจะไปดึงคลิปมาจากชาวเวียดนามคนหนึ่งเขาชื่อว่าวีนัทไม่ใช่วีนุชนะคะพี่สาวเขาได้คอมเมนต์ว่าเราไปเอาคลิปที่เรานำมาตัดจาก YouTube ชาวเวียดนามท่านหนึ่งนะฮะณปัจจุบันเนี่ยเขาลบคลิปไปแล้วด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะฮะในรูปถัดไปเนี่ยจะเป็นคลิปการสรุปนะฮะทั้งสี่สาวของเรานี่ซึ่งนี่มันลางๆก่อนใช่ไหมแล้วก็มาโอ้โหถ้าเทียบทางด้านบนก็เป็นซินนิเทรียเตียวเซียนลีเลียนะและจบด้วยเยนางของเรานั่นเองนะสี่สาวเนี่ยพี่ต้องขอบอกว่ามาในลุคของน่าจะเป็น skin ในระดับของมิดอาร์มิด เอ โอ วี หรือว่า skin โคตรล้ำอนาคตเลยอ่ะไปเนี่ยก็จะเป็นคลิปเสริมทางของไอดอลสี่คนสี่ตัวละครของเรานะฮะสำหรับการเดบิวต์เข้าไปทำวงน้องๆทั้งสี่คนเนี่ยได้ทำการสร้างวงเรียบร้อยแล้วก็เป็นไอดอลที่เต้นอยู่บนวงเรียบร้อยแล้วนะฮะควบคู่กับคลิปที่แนบมาก็คือคลิปของสี่สาวไอดอลอย่าง BLACKPINK ที่พี่ถูกใจลิซ่าเป็นอย่างยิ่งเลยฮะทุกคนพี่ต้องเขาบอกเลยนะฮะว่าพอเอาคลิปมาเทียบกันแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่โคตร perfect มากถ้า จี เอ็ม สามารถ collab ได้เนี่ยพี่ปักเหมาทุก skin ฮะและนี่คือ skin ที่สวยที่สุดของน้องเตี่ยวเซียนแต่แล้วในอนาคตก็มี skin นี้เตี่ยวเซียนมาใหม่นั่นเองนะฮะนี่จะเป็นสีผมสีชมพูสวยงามมากนะฮะแน่นอนว่าน่าจะมีเอฟเฟกต์อย่างแน่นอนสำหรับน้องเตี่ยวเซียนนะรอคอยกันได้เลยคนนี้เนี่ย คิดว่าใครเป็นคู่ collab ระหว่างพี่จีซู พี่เจนนี่ พี่โรเซ่และก็พี่ริซ่า คิดว่าใครอ่ะ แต่สำหรับพี่ปักเนี่ยพี่ว่ายกให้คุณโรเซ่ไปเลย สวยนะ และนี่คือ skin ที่ถือว่าเป็น skin นักร้องของน้องลิเลียน่านะฮะ แต่ในอนาคตเนี่ยลิเลียน่าก็จะเปลี่ยน skin เป็นแบบนี้ ซึ่งมีหูที่แปลกไปจากเดิมแล้วก็มีตราตรงหน้าอกด้วยพี่ปักต้องขอบอกนะฮะว่าเก้าหางเนี่ยเป็นเก้าหางที่แท้ true แล้วนะฮะเพราะว่า skin ใหม่เนี่ยเป็น skin เก้าหางล่องหนนะฮะใครคิดว่าใครที่ collab กับ skin นี้บ้างอ่ะคอมเมนต์มาด่วนเลยนะฮะแต่สำหรับพี่เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นพี่ลิซ่านะฮะเพราะว่าจิ้งจอกเนี่ยน่าจะเหมาะกับแรปเปอร์ใช่ไหมทุกคน นี่คือน้องซินิเทรีย แต่พี่ไม่มี skin ก็เลยไม่ได้โชว์ฮะ <laughs> เดี๋ยวขอเลื่อนไปหา skin แป๊บหนึ่งอืม skin ไหนดี นี่น่าจะเป็น skin นี้นะฮะที่ถือว่าสวยที่สุดของน้องซินิเทรีย skin แห่งเจ้าน้ำแข็งนั่นเองนะฮะซึ่งน่าจะมาควบคู่ในการพัฒนาในอนาคตคือ skin นี้นะฮะน้องซินิเทรียนี่มีวงแหวนบนหัวด้วย ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ที่ทรงผมเนี่ยผมยาวกว่าเดิมเยอะมากและสวยงามมากนะฮะน้องซินิเทรียเหมือนจะสักอะไรบนแขนด้วยนะครับ ซึ่ง skin นี้เนี่ยทายมาสิว่า collab กับใครสำหรับพี่เนี่ยพี่ยกให้คุณเจนนี่เลย เพราะว่าขี้เซาขี้อ้อนนั่นเองนะฮะนี่นี่คือ skin ที่ถือว่าสวยสำหรับพี่นะฮะสำหรับน้องเยน่านะสวยมากๆเลยเหมือนดาราจันทรานั่นเองนะฮะแต่ skin ในอนาคตของเยน่าเนี่ยจะเป็นรูปลักษณ์ของผมสีขาวนะฮะแล้วก็มีรูปทรงที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็น้องนี่สวยขึ้นอย่างมากอยู่ตามกลางจักรวาลนะฮะทุกคนพี่ต้องขอบอกว่าใครคิดว่าน้องเยน่าเนี่ย collab กับใครคอมเมนต์มาเหมือนกันนะฮะแต่พี่เนี่ยหมอบมอบไปทั้งใจสำหรับพี่จีซูเลยเพราะว่าเป็นพี่สาวที่โตที่สุดและก็สวยงามที่สุดนั่นเองนะฮะอันนี้คือภาพสุดท้ายระหว่างภาพเปรียบเทียบระหว่าง collab ของ RoV กับสาวสาวเกิร์ลกรุ๊ปอย่างพี่พี่แบล็คพิงค์ของเรานะฮะใครคิดว่าสองภาพนี้เนี่ยใครเป็นตัวละครไหนบ้างก็สามารถเชื่อมโยงกันได้เลยแล้วคอมเมนต์มาให้พี่ปักด้วยนะครับว่าใครเป็นตัวไหนบ้างเนี่ยก็บอกมาพี่ด้วยนะ อย่างเช่น พี่ลิซ่าเป็นตัวเตี่ยวเซียนอะไรแบบเนี้ยเออคอมเมนต์มาเยอะๆพี่อยากอ่านแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะเอ้ยก่อนที่จะจบคลิปพี่ขอนำเสนออะไรหน่อย ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ต้องขอบอกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมิด skin ในระดับมิส ROV เนี่ยมีอยู่แค่ตัวเดียวก็คือตัวของเยน่า skin นี้นะฮะเดี๋ยวพี่ขอเอาหัวมาออกนี่เห็นปะทุกคนถ้าซูมไปเนี่ยอานี่นี่ถ้าซูมไปตรงนี้ขึ้นว่ามิด ROV ใช่ไหมไม่ไม่ใช่มิด ROV เออมันก็ขึ้นมิด ROV นี่ว่ะ <laughs> กูอ่านผิดหรือว่ายังไงเนี่ยแต่ยังมีอีกรูปลักษณ์หนึ่งเดี๋ยวพี่เด้งกลางจอปังเห็นว่าทุกคนนี่คือมิด AOV นะฮะหรือว่าที่จริงก็คือมิด ROV นะฮะสำหรับ skin ของน้องเตี่ยวเซียนที่กำลังมาในอนาคตนะฮะมีหลายคนบอกว่าสำหรับชาวเวียดนามนะฮะถ้ามาแบบไม่ collab กับพี่พี่ลิซ่าหรือว่าพี่ๆในวง BLACKPINK เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะพี่ป๊อโดยฉะนั้นเราจะปิดฉากไปด้วยฉากสวยๆของคลิป น้องๆสี่สาวที่ไป collab นะฮะอ่าอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้พี่ปักกันมาเยอะๆนะฮะแล้วเดี๋ยวพี่จะไปอ่านคอมเมนต์ทุกคนเลยนะครับใครคิดว่าสี่สาวเหล่านี้เนี่ยเป็นสกินไหนกันบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะแต่ต้องบอกขอบอกครั้งสุดท้ายนะฮะว่าไม่ชัวร์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่ปักไปแล้วบ๊ายบายจ้าสวยทั้งหมดเลยอยากได้หมดเลย